น้อง น้องแน่ใจนะว่าน้องจะไปหาคุณยาย Granny อ่ะ แน่อยู่แล้วสิคะ หนูไม่กลัวหรอก <laughs> หนูไม่กลัวหรอกพี่ อืม คุณยาย Granny เขาก็แค่เป็นยายอะ จะไปกลัวอะไร น้อง โอ้ยน่ากลัวหลอนสุดๆเลยน้องกล้าได้ยังไงเนี่ย ช่างมันเถอะ ลองเข้าไปดูข้างในกันไหมน้อง นี่พี่เข้าไปดูกันในข้างในกันเถอะ แน่ใจแน่เหรอน้อง พี่แขนสั่นหมดแล้วแล้วเนี่ยขนลุกขนลุก พี่จะขอกลับบ้านก่อนนะพี่ต้องไปกับหนู โหอยากกลับบ้านนะไปหาแม่นอนกอดพ่อหมิน พี่ยังเป็นเด็กอยู่เหรอนอนกอดพ่อหมินน่ะ เออใช่ใช่ พี่กลัวจริงๆนะพี่อายุเยอะกว่าหนูอีกยังกลัวอีกเหรอเนี่ย เออก็รู้สึกกลัวนิดๆนะน้อง ไปกับหนูหน่อยนะ เอาไหนหนูบอกไม่กลัวไงก็ไปคนเดียวสิพี่จะอยากจะกลับบ้าน พี่แน่นะ หนูก็ <laughs> ไปเถอะ โหน้องเก่งจังเปิดเองเป็นด้วย <laughs> ระวังสะดุดหินนะน้องจูงมือพี่ไหมอ่ะพี่อยู่ตรงนี้นะ ไม่เอาพี่ต้องไปกับหนู ก็ได้จ้ะทิก้า ปิดน้อง นี่หนูอยู่ที่ไหนเนี่ยพี่ ก็น้องนั่นแหละให้พี่เข้าไปในบ้านคุณยาย Granny อะ น่ากลัวเหมือนในเกมเลยจริงๆอะ ในบ้านแกคุณ โอ้ย ในบ้านคุณยาย Granny นี่น่ากลัวผนังลาขึ้นเต็มเลยน้อง เสาก็ลาขึ้นเต็มเลยอะ โหบ้านคุณครู เอ้ยไม่ใช่สิบ้านคุณยาย Granny ไม่ได้ทำความสะอาดบ้านมากี่ปีแล้วเนี่ยน้อง ตั้งแต่หนูยังไม่เกิดเลยมั้งคะ โหสกปรกเต็มเลยอะหนูกลัวหนูกลัวอยากกลับบ้าน <laughs> หนูอยากกลับบ้านนะ เหมือนกันน้องพี่ก็อยากกลับบ้าน แล้วทีก้าไหนบอกไม่กลัวไงแล้วจะมาทำไม ก็หนูคิดว่ามันจะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนี่นะพอเล่นเกมหนูเห็นพี่เล่นมันดูไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่เลยอะ <laughs> กลัว ใช่พี่ <laughs> อยากพาแม่กับพ่อไปกอดผ้าเหม็นผ้าหอม เหมือนกันล้างผ้าเหม็นผ้าหอม <laughs> อ้าคุณยาย Granny อ้า น้อง น้องเป็นอะไร ใช่พี่เป็นอะไร พี่ฝันว่าพี่เจอคุณยาย Granny แล้วพี่ไปบ้านคุณยาย Granny น้องพาไปอะ เหมือนกันนะหนูฝันว่าหนูเป็นคนพาพี่ไปอะ แป๊บแป๊บแป๊บอ้าว นี่มันฝันกันไปเหรอเนี่ย เอ่อ ฮะสรุปเราฝันกันไป โอ้ นั้น bye bye นะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ bye bye อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะคะ bye bye กดกระดิ่งนะคะ พี่แล้วพี่รู้ได้ไงว่าหมดเวลาแล้ววะ เอาก็ดูนาฬิกาสิข้างบนน่ะเห็นเปล่าอ๋อใช่ เปิดไฟแล้วหนูกลัว อ้า ไฟดับอ้า ไฟ